ท่านคะอยากสอบถามกระแสของนายกสำรองเนี้ยมาจากไหนอะคะ
ผมไม่มี
นั่งเลยค่ะ
ผมว่ามันไม่มี
ตรงกลางนั่งเลยครับ
ผมก็งงข่าวเหมือนกัน คือแต่ว่าวานนี้โฆษกพรรคผมก็ได้ได้ได้แถลงได้ได้ ได้ได้ชี้แจงสื่อมวลชนไปแล้วนะครับเรื่องนี้ผมก็ ผมว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องประเด็นผมเลยไม่อยากพูดไม่อยากไปคิดอะไร แล้วก็ผมคิดว่าโฆษกพรรคได้พูดไปแล้วเมื่อคืนนี้ผมดูนะฮะทางทางทางที่เขาชี้แจงทางสื่อต่างๆผมคิดว่า เรื่องนี้ถามถ้าสื่อมวลชนถามว่ากระแสมาจากไหนผมก็ ผมคิดว่าผมก็สื่อมวลชนเอาข้อมูลจากไหนก่อนดีกว่าอ่า
มันมีข้อเสนอครับมาจากกลุ่มคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้าแต่ว่ามันก็ไปสอดคล้องกับท่าทีของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งด้วยครับที่ออกมา
คือผมว่าในส่วนของพรรคการเมืองทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่
สนับสนุนในเรื่องนี้
ไม่มีใครคิดเรื่องนี้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมว่าคนที่ให้ข่าวมาก็ต้องไปถามกลับไปที่พรรคการเมืองนั้นหรือญาติคนที่คนที่ให้ข่าวครับว่า คิดจากอะไรถูกไหมครับ แต่ถามว่าในส่วนของพรรคผมพลังประชารัฐก็ทางโฆษกพรรคก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วชัดเจนหมดแล้วนะผมอ่านหมดแล้วนะฮะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของที่พรรคก็ออกมา พรรคการเมืองทุกพรรคก็ออกมาพูดอยู่แล้ว แต่บังเอิญว่าจริงๆเรื่องนี้พรรคอื่นก็ไม่ตอบเลยนะเขาก็มองมันไม่มีไม่ใช่สาระและไม่ใช่เรื่องความไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องอะไร
ก่อนหน้านี้อะค่ะ คุณธรรมนัสได้พูดถึงรัฐมนตรีอะค่ะตอนที่ไปไปกินข้าวกับพรรคเล็กแล้วท่านธรรมนัสบอกว่า
ครับ อ๋อพรรคเล็ก ก็ก็ได้ดูอยู่นะฮะก็ ผมอาจจะ เอ่อวิทยายุทธอาจจะน้อยกว่าไหนเจอต้องขอถามเขาว่าต้องสอนผมหน่อยนะฮะนะฮะผมก็ไม่ใช่คือผมว่าผมไปกิน ไปทานข้าวเนี่ยพี่ผมรู้จักพวกนี้มาเกือบหลายบางคนรู้จักก่อนเป็นสสอีกนะครับแล้วก็ บังเอิญว่าผมเนี่ย ก็มีความสนิทสนมกันอยู่แล้วแล้วจริงๆแล้วพรรคเล็กพวกนี้ก็คือพรรคร่วมรัฐบาลนะครับจริงๆแล้วอ่ะ เราเองก็มีอะไรที่พูดคุยกันได้ เราก็คุยกันกินข้าวกันก็เห็นบรรยากาศเห็นนะผมถ่ายรูปก็คุยกันไม่มีอะไรแต่พอ พอ มีภาพหลุดไปก็ก็ไม่เป็นเรื่องปกติผมไม่เคยปฏิเสธเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะเรากินข้าวกันได้ถ้าเราเป็นผู้แทน กันแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเรากินข้าวด้วยกันไม่ได้เราก็โอ้โหมันก็ไม่ใช่เพื่อนกันนะฮะนะฮะ
แต่คอยหลังวันสองวันเองพรรคเล็กเองก็ไปทานข้าวกับทางด้านของพรรคเพื่อไทยด้วยครับ
ก็ผมเห็นน่าจะมีแค่ท่านเดียวเนี่ยคนอื่นไม่ได้ไปแต่กินกับผมสิบกว่าคนนะ
อย่าง
แล้วทานกับผมสิบห้าสิบหกคนนะ
ยังมั่นใจไหมคะว่าในการอภิปรายพรรคเล็กจะยังยกมือสนับสนุนพลเอก
เอาผมเชื่ออย่างพรรคเล็กเขาพูดอยู่แล้วว่าเขาดูดูข้อมูลอภิปรายนะฮะแล้วก็ดูว่าน้ำหนักเป็นอย่างไร ต้องยอมรับนะการเป็นผู้แทนราษฎรเขาก็มาจากเสียงพี่น้องประชาชน ในการที่เขาจะตัดสินใจในวันนี้หรือจะพูด ในอนาคตที่ยังไม่เห็นเขาก็ยังไม่กล้าที่จะพูดมัดตัวเอง วันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าหลักการเขาก็พูดแล้วเขาอยู่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับเขาก็ขอฟังแต่เขาก็มีคนพูดมาว่า เขาก็อย่างน้อยกับท่านนายกเขาก็ไม่ได้มีประเด็นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าแต่คนอื่นหรือท่านใด กระทบใครก็ชี้แจงกันแค่นั้นเองนะฮะผมว่าไม่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ เรื่องนี้แล้วก็ พรรคเล็กทุกท่านก็เป็นผู้แทนที่ที่มีศักยภาพเยอะนะครับ ผมก็รู้จักหมดทุกคนทั้ง
มองสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ค่อนข้างอ่อนไหวไหมครับเพราะอย่างคุณธรรมนัสเองก็เตือนว่าช่วงนี้ก็คือทุกคนเนี่ยรอเปิดสภาแล้วทุกคนก็ซ่อนมีดไว้อยู่
ผมว่า ผมว่าก็อาจจะจินตนาการไปเองครับ มีท่านท่านลองถามพรรคร่วมสื่อมวลชนถามพรรคร่วมที่ร่วมอยู่วันนี้มีใครพูดแบบนี้ไหมล่ะฮะแต่คนที่พูดไม่ใช่พรรคร่วมนะฮะนะครับ ถ้าเกิดพรรคร่วมพูดนี่น่ากลัว <laughs> อันนี้ อันนี้เอาอย่างท่านอย่างท่านก็เป็นเป็นพรรคที่ต้องสนับสนุนรัฐบาลนะเพราะตอนที่ตอนออกไปท่านก็พูดดีว่าท่านสนับสนุนรัฐบาล ก็คิดว่าถ้าสิ่งที่ท่านพูดก็คงคงก็ต้องเป็นตามที่ท่านพูดเพราะท่านตอนออกไปเพื่อสสในพรรคที่ออกไปก็ ก็พูดกันชัดเจนในวันนั้นว่าออกไปก็ยังสนับสนุนรัฐบาล ดังนั้นวันนี้สิ่งที่พูดวันนั้นกับวันนี้มันก็ต้องสะท้อนเห็นว่า วันที่ท่าน ออกไปแล้ว บอกว่าสนับสนุนรัฐบาลเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลที่มีอยู่ก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะครับครับนะครับ